ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นหน้าของท่านเจ้าคุณสุทธามากๆเลยนะครับ ท่านดีใจมาก คุณน้าสมรบอกว่า ท่านดีใจจนตัวสั่นไปหมดเลย
ดีใจจนตัวสั่น เหมือนสำนวนที่เขาพูดกันเลยนะครับ
คุณพ่อคิดว่าพวกเราตายไปแล้วด้วยซ้ำนะคะคุณแม่ ถ้าคุณพ่อดีใจอย่างที่คุณอานนท์บอกเนี่ย แสดงว่าที่ผ่านมาคุณพ่อคงเศร้าแล้วก็คิดถึงแม่มากนะคะ
เสียใจยังไง มีลูกกับเมียใหม่ตั้ง3 คน
แต่ว่า เสานิดลูกสาวคนโตกับคุณหญิงเจริญเนี่ย อายุห่างกับสุกับโสตั้ง4 ปีนะครับ แสดงว่าเจ้าคุณสุทธาไม่ได้ ยอมรับคุณหญิงเจริญง่ายๆนะครับ
ผมว่า ผมสงสารคุณหญิงเจริญนะครับ คุณหญิงเจริญน่ะโดนบังคับให้แต่งงานกับคุณพ่อ เพราะผิดหวังพลาดหวังกับคุณอาทั้งสอง แล้วนี่จู่ๆพวกเราจะไป
แต่ถ้าชีวิตครอบครัวของเจ้าคุณสุทธากับคุณหญิงเจริญเนี่ยมีความสุขดีอยู่แล้ว คุณหญิงเจริญก็ต้องเป็นผู้หญิงที่ น่าสงสารที่สุดอย่างที่คุณโสว่านะครับ แต่นี่ท่านเจ้าคุณสุทธาเป็นผู้ชายที่ผิดหวังกับครอบครัวของตัวเอง จนเป็นคนที่มีแต่ความทุกข์ แล้วก็เศร้าอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้ว ลูกๆก็มีปัญหาด้วย
จะมีปัญหาได้ยังไง อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกยังจะมีปัญหาอีกเหรอ
ครับ เสาร์นี้ลูกสาวคนโตนี่ไปกับเด็กผู้ชายในบ้าน ส่วนคนกลางเนี่ยชื่อไพจิตร โดนคุณหญิงเทพเอาไปเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ ตอนนี้เป็นเด็กที่ตัวเล็ก อ่อนแอแล้วก็ ขี้กลัวด้วยครับ ส่วนนิสาลูกสาวคนเล็ก ดูท่าจะดีที่สุด เป็นเด็กที่ คุยเก่งแล้วก็เรียนเก่งด้วยครับ ตอนนี้นะฮะ ท่านเจ้าคุณสุทธาลุกขึ้นมาปฏิวัติทุกอย่างในบ้าน ไม่ยอมทำตามคุณหญิงเทพแม่ของท่านแล้วก็คุณหญิงเจริญที่คอยบงการทุกอย่างตลอดเวลานะครับ
อย่าบอกนะคะว่า เป็นเพราะพวกเราอะค่ะ
ไม่ใช่หรอกจ้ะ เป็นเพราะว่าเสาร์นี้ลูกสาวคนโตที่หนีออกไปต่างหาก ทำให้ท่านไม่ยอมให้คุณหญิงเจริญเนี่ย บงการทุกอย่างแล้วก็ออกคำสั่งทุกอย่างในบ้านอีกต่อไป ตอนนี้นะครับ ท่านได้บอกกับน้าสมรว่าท่านได้แยกทางกับคุณหญิงเจริญแล้วด้วย
อย่างนี้ก็แสดงว่าคุณหญิงเจริญไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับคุณพ่อแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ ตอนนี้คุณหญิงเจริญอยู่ที่บ้านคุณหญิงเทพ คุณย่าของคุณนะ
แล้วอย่างนี้จะไม่รวมหัวกันเล่นงานลูกๆใช่เหรอคะ
วางใจได้เลยนะครับ ท่านเจ้าคุณสุทธาไม่มีวันให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นเป็นอันขาด แล้วน้าสมรปริศนาแล้วก็ผมก็จะไปด้วย ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ถ้าเห็นท่าทางไม่ดี โสจะรีบพาสุวิ่งหนีกลับบ้านเลยครับ
งั้นสุกโสไปก็แล้วกัน
สุอยากไปพบคุณพ่อค่ะ แล้วสุก็อยากให้แม่ไปหาคุณพ่อด้วย
อีกหน่อยลูกก็จะรู้เอง ผู้หญิงเราอ่ะ ลองหมดความห่วงหาอาทรแล้วเนี่ย อะไรอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะลูก
แล้วความรักล่ะครับ ถึงจะหมดใยดีต่อกันแล้ว แต่ความรักก็เป็นความรู้สึกที่เราเก็บไว้กับตัวตลอด ผมว่าไม่น่าจะหมดไปง่ายๆนะครับ
ผู้หญิงวัยอย่างฉัน ห่างไกลจากคำว่าความรักแล้วล่ะค่ะคุณอานนท์ ทุกวันนี้ อยู่เพื่อประคองลูกๆให้ถึงฝั่ง อย่างที่ควรมันก็แค่นั้นนะคะ
พ่ออยากจะเห็นหน้าชัดๆแต่ตอนนี้น้ำตา มันกลบตาพ่อจนมองไม่ชัดแล้วล่ะลูก พ่อดีใจเหลือเกิน มานั่งก่อนลูก พ่อต้องขอโทษลูกด้วยนะ ที่พ่อไม่ได้ทำหน้าที่ของพ่อมาตั้ง20 ปี
ไม่เป็นไรครับคุณพ่อ แค่วันนี้เวลานี้ มันก็คุ้มค่าที่เรารอแล้วครับ
สุเคยคิดเสมอนะคะว่าพ่อจะเป็นยังไง จะหน้าตาแบบไหน
แล้ว เจอพ่อแล้วผิดหวังป่ะล่ะลูก
ไม่เลยค่ะคุณพ่อ คุณพ่อหล่อกว่าที่สุคิดไว้ซะอีก
นี่ ตู้กับจิตเป็นน้องของลูก วันนี้ตุ๊กก็เป็นแม่งานต้อนรับลูกนะ จิตก็เป็นผู้ช่วย
แหมเก่งจังเลยนะจ๊ะขอบคุณมากนะ
ค่ะ คุณจิตย่าพลับย่าแววก็ช่วยด้วยค่ะ
ใช้คนใช้ปัดกวาดเช็ดถูบ้านตั้งแต่เช้าเลยนะครับ สองคนพี่น้อง ช่วยกันเตรียมอาหารต้อนรับพวกพี่ๆ
วันนี้จริงๆต้องขอบคุณอานนท์เขานะ เพราะว่าถ้าไม่ได้อานนท์ เราพ่อลูกคงไม่ได้พบกัน ขอบคุณมากนะอานนท์
ด้วยความยินดีเลยครับ
โซต้องไปเรียนต่ออีกกี่ปีนะลูก
อีกเทอมเดียวก็จบแล้วครับ อยู่ที่โน่นนะไม่มีอาหารไทยอร่อยๆอย่างนี้ทานเลยครับ
ก็มาทานที่นี่บ่อยๆสิลูก แต่ว่าก่อนกลับ มาหาพ่ออีกได้ไหม
ครับ
ได้สิคะคุณพ่อ สุกับโสเนี่ยจะมาหาคุณพ่อบ่อยๆจนคุณพ่อเบื่อขี้หน้าเราสองคนเลยล่ะค่ะ
พ่อไม่มีวันเบื่อลูกเด็ดขาดเลย มีแต่พวกลูกๆเนี่ย จะเบื่อพ่อนะสิ
ตอนนี้เรากำลังเห่อพ่อมากนะครับ คงไม่เบื่อง่ายๆหรอกครับ
จริงนะ
น่าทานจังเลยนะคะตอนแรกเนี่ยสุคิดว่าทานข้าวแช่จนอิ่มแล้วก็ทานอย่างอื่นต่อไม่ไหวแต่พอเห็นของหวานเนี่ยอดใจไม่ได้จริงๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ทานเยอะๆนะจ๊ะ
ถ้าสุอ้วนขึ้นเนี่ยสุก็จะโทษคุณนนท์ค่ะเพราะว่าคุณนนท์เนี่ยเป็นคนยุให้ทานเยอะๆ ขนมนี่น่ารักจังเลยนะคะ โตไปซื้อจากไหนเหรอจ๊ะ
ย่าแววเป็นคนทำค่ะ คุณย่าทำขนมเก่งมากค่ะ
โตนี่เก่งจังเลยนะคะจัดแต่ขนมอร่อยๆมาให้เราทาน ว่างๆเนี่ยสุอยากชวนคุณพ่อคุณอาแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยไปเที่ยวสวนของเราบ้างนะคะ
อ่ะแล้วสู่จะทำอะไรเลี้ยงพ่อล่ะ
ที่บ้านนายตะวันนะครับมีเชฟมาจากฝรั่งเศสทำอาหารให้เราทานครับ
จูเหลียงใช่หรือเปล่า
คุณพ่อรู้จักจูเหลียงด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ เคยเห็นจูเหลียงที่กัวลาลัมเปอร์บ้านของคุณตาลูก พ่อคิดถึงแม่มากเลยนะ แม่สบายดีหรือเปล่า
แม่สบายดีครับ แต่
แต่อะไร
แต่บางทีก็เศร้าจนเราไม่เข้าใจอะค่ะ
ตอนนี้เข้าใจแล้วครับ
แม่ของลูกมีสิทธิ์ที่จะเกลียดโกรธพ่อมาก แล้วก็แม่คงยากที่จะอภัยพ่อ
แม่ไม่เคยโกรธพ่อเลยนะคะ แม่มีแต่เสียใจแล้วก็เสียใจมาก พ่ออยากไปหาแม่ไหมล่ะคะ
อยากสิ คิดถึงแทบใจจะขาด
แม่คะพ่อฝากมาบอกแม่ด้วยนะคะว่าอยากเจอแม่ใจจะขาด สุดีใจเหลือเกินค่ะที่ได้เจอคุณพ่อ
คุณพ่อนะครับยังหนุ่มมากแล้วก็หล่อมากด้วยครับ
แหมโส แม่ก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณพ่อน่ะหล่อแค่ไหน แม่คะ สุว่านะคะคุณพ่อเนี่ยสมกับแม่ที่สุดแล้ว
แม่ดีใจที่สุขกับโส ได้เจอพ่อนะ
เดี๋ยวมะรืนนี้สุกะว่าจะไปหาคุณพ่ออีกค่ะคุณแม่ไปด้วยกันนะคะ
โอ้ ไม่ละจ้ะ ไปเยี่ยมคุณพ่อบ่อยๆระวังเขาจะรำคาญเอานะ
โหคุณพ่อยังพูดเองเลยครับว่าอยากให้เราไปทุกวันด้วยซ้ำไป
ขอบคุณมากนะคะ
วันนี้เป็นวันที่ผมอิ่มเอมใจที่สุดเลยนะ
ไม่น่าเชื่อ ว่าคุณจะทำให้ฝันของฉันเป็นจริง ฉันนึกไม่ถึงเลยว่าฉันจะได้เจอกับคุณพ่อที่ฉันเฝ้าหวังจะได้เจอมานาน ฉันกับโสเนี่ยต้องขอบคุณคุณมากๆนะคะ
ผมอยากให้คุณแม่ของคุณ ได้พบกับคุณพ่อของคุณไวๆจัง
ฉันคิดว่าฉันเข้าใจแม่นะ ตอนนี้คุณพ่อก็มีครอบครัวใหม่ มีภรรยาใหม่ แล้วถ้าแม่ฉันเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยจะอยู่ในฐานะอะไร เมียเก่าเหรอ เพราะอย่างนี้ไงแม่ฉันถึงไม่อยากไปพบพ่อ ถึงแม้ว่าแม่ฉันอยากจะเจอพ่อมากแค่ไหนก็ตาม
แต่ท่านเจ้าคุณพูดเองนะ ว่าท่านได้แยกทางกับคุณหญิงเจริญแล้ว
แต่ยังไงเขาก็ยังอยู่ที่นั่นถึงแม้ว่าจะอยู่กันคนละตึก คุณหญิงก็ยังได้ชื่อว่าเป็นภรรยาที่แต่งงานกันถูกต้องตามกฎหมายอยู่ร่วมบ้านสุทธากุลเดียวกัน และถ้าแม่ฉันเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยดีไม่ดีคุณหญิงเจริญอาจจะว่าแม่ฉันก็ได้
ก็จริงของคุณ
แต่ตอนนี้ฉันกับโสแค่ได้เจอคุณพ่อก็ดีใจมากแล้วค่ะ ฉันไม่ขออะไรไปมากกว่านี้
สุ ผมรักคุณ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุข ต่อให้คุณเป็นแค่ลูกสาวชาวสวนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ผมก็รักคุณ และผมจะแต่งงานกับคุณให้ได้นะ